ตีสนิทติดเปียะเปียะเปียะ สวัสดีค่ะ อยู่กับปอเปี๊ยะการเวลากับช่วงนี้เลย ตีสนิทติด เปียะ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 ค่ะ น้องๆ Miss Earth Thailand 2025 ค่ะ เดี๋ยวให้แต่ละคนนะแนะนำตัวเองพร้อมตำแหน่งหน่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำเหนือ วารี งามขำ Miss Earth Thailand 2025 ค่ะ
ต่อมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เลิฟนะคะสัตวแพทย์หญิงสุรางคณาขุนเนนค่ะ Miss Earth Fire Thailand 2025 ค่ะ
Hello, Annyeong, Mabuhay. สวัสดีค่ะ My name is Natasha Patson Davis. I'm Miss Earth Land Thailand 2025.
น้องอาร์มก่อนการอยู่ไหนคะแปลให้ดิฉันหน่อยค่ะ <laughs> ด้านหลังบ้าง
สวัสดีค่ะ ปิ่นสุชานันท์วงเครือวันค่ะ Miss Earth Air Thailand 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิง สาธิตาจันทร์สุวรรณค่ะ Miss Earth Water Thailand 2025 ค่ะ
ปอเปียะก็แอบไปทราบมาว่านอกเหนือจากความงาม นอกเหนือจากแบบไลฟ์สไตล์ที่แบบรักโลกหรืออะไรแล้วเนี่ยนะคะ น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขามีความน่ารักซุกซนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยนะคะ พี่ปอเปียะมี mission ให้น้องๆเนี่ยลองเล่นเกม ถามไวตอบไวพอถามอะไรนึกถึงว่าคนนั้นเป็นแบบไหนชี้ไปเลยคำถามแรกถามไวตอบไวนะคะ ใครคือตัวจี๊ดตัวป่วนประจำกองชี้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเราถึงแบบชี้ น้องน้ำเหนือ
เพราะว่าน้ำเหนือเนี่ยเป็นน้องสุดค่ะ ก็เลยแบบแสบสุดเลย <laughs> ใช่แบบบางทีซ้อมๆอยู่ก็ลงไปนอนกลิ้งกับพื้น <laughs> ใช่คือเห็นสวยๆอย่างนี้คือแบบว่า
ใช่เหรอ
ตลกมากใช่
จริงค่ะน้องน้ำเหนือตัวป่วนมากค่ะ กินเก่งด้วยค่ะ
ตายแล้ว ตัวชี้ตัวป่วนเลย คุณน้ำเหนือคะ คุณมีอะไรจะชี้แจงในรายการตีสนิทติดเปียบ้างคะ
จริงๆ แล้วภาพที่ทุกคนเห็นนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ ตอนนี้น้ำเหนือโดนใส่ร้ายค่ะ
มาสู่คำถามที่2ถ้าพูดถึงเรื่องกิน ใครที่เป็นตัวจริงเรื่องกินมากที่สุดชี้ค่ะ ตึ๊บตับนี่ไง นี่ไงนัวมากเลย นัวมากเลยอ้าวทำไมคนนี้ยังแซบอยู่ยังกินแซบอยู่คะ
เธอต้องใส่ร้ายเราทั้งๆที่เราก็ไปกินด้วยกัน
มันเรื่องจริง
จริงๆ แล้วจูงมือกันไปกินนะคะ
บ้านนี้ก็ไม่แพ้กัน อันนี้คือแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสินเสมอกัน <laughs> เลิฟกับปิ่นคือชี้ซึ่งกันและกัน เธอชี้มาฉันชี้ไป
เขาเรียก เขาเรียกผีเห็นผีหรือเปล่าคะ
ยังไงไหนเล่าสิคะ เอาหนูเลิฟก่อน
คือจะบอกว่าตอนที่อยู่ในกองอะค่ะเราก็จะแบบถูกจับกรุ๊ปให้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะแบบมีความ enjoy อยู่ด้วยกันแล้วก็ตอนที่ไปร้านอาหารอะก็คือรู้เลยว่าสองคนเนี้ยก็คือแบบ โทษนะคะขอเมนูหน่อย <laughs> สลับกันสลับกันแบบ ปิ่นเปิดเมนูสิพอเราเปิดปุ๊บ ปิ่นพี่สั่งขาหมูนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนสั่งให้ด้วย ขาหมูเยอรมันหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
และดิฉันก็หวังว่าปิ่นจะเบรกพี่ปิ่นก็เลยตอบไปว่า
ปิ่นยังไงปิ่นตอบพี่ว่าอะไรวันนั้นอะ
สั่งเลยค่ะพี่เลิฟเดี๋ยวหนูกินด้วย
ถูกต้อง
ก็จะมีท่าอย่างนี้นี่ต้องมีท่าเมนูยังไงนะพี่เปียถือไม้ให้
ใช่
แล้วสมมติว่าพนักงานยังไม่เห็นพนักงานยังไม่เห็นทำยังไงให้เขาเห็น
น้องคะ พี่ยืนแล้วค่ะ
บ้านนี้บ้างบ้านนี้ที่บอกว่าชี้ซึ่งกันและกันเราก็หน่วยสนับสนุนใช่ไหม เลิฟขาเผาหน่อยเผาเขาหน่อย
ยังไง คือเวลาแบบสั่งอาหารกับนางอะ
ค่ะ
คือถ้าไม่ถ้าคือถ้า dish ใหญ่มากก็คือจะ joy แต่ถ้าแบบ dish ดูเล็กก็แบบ จานเดียวจะพอเหรอพี่เอามาสองเลย
หน่วยเบิ้ลเหรอคะ
ใช่หน่วยเบิร์น
ไม่ใช่หน่วย sub อย่างเดียว
<laughs> support กันดีมากใช่ค่ะน่ารักมาก
คือ double ไปอีก น่ารักมาก อย่างที่บอกนะคะว่า Miss Earth Thailand นะคะก็ขึ้นชื่อโนหนึ่งเรื่องรักโลกอยู่แล้วแต่ทีนี้อยากจะขอถามว่าอ้าวในณนาทีนั้นน่ะในสายตาของเพื่อนๆโนหนึ่งเรื่องรักโลกเป็นใครชี้เลยค่ะฟึบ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 เฮ้ย
เพราะว่าพี่นาตาชานะคะตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองมาตั้งแต่ออดิชั่นมาเลยก็คือแบบความรู้เรื่องรักโลกก็คือแน่นมากแบบจริงไม่มีใครเกิน
จริงเหรอ
ต้อง คนนี้คนนี้เลย
ถ้าตามresearch ค่ะแบบ
ค่ะ
เขาบอกว่า emission โลกร้อนที่แบบเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มันมีแบบเยอะมากๆ เราก็สัมผัสได้ว่ามันจริงออกไปก็ร้อนมาก น้ำท่วมฝนตกเกือบทุกวัน ซึ่งมันหนักมากจริงๆ ก็เลยอยากให้กลับมารักโลกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ นอกจากรักโลกหัวใจจะสวยแล้วอะความเป๊ะบ้างได้ไหมให้โนหนึ่งเรื่องความเป๊ะนะคะความสวยภายนอกและสวยภายในเรื่องของสุขภาพ1 2 3ฮึบ เฮ้ยชี้ตัวเองเลยเหรอ ทำไมคะน้องเลิฟค่ะ
คือจริงๆมันต้องแบ่งเป็นสองประเด็นเนาะจากคำถามอะไรเงี้ยคืออาจจะแบบเลิฟอาจจะไม่ได้เป๊ะเรื่องของ appearance มากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเรื่องสุขภาพอะเลิฟจะแบบค่อนข้าง in detail นิดนึงคือด้วยความที่เราอะเป็นหมอเนาะคือ even เราเป็นสัตวแพทย์ก็ตามแต่ว่าเรื่องของสุขภาพอะก็ควรจะต้องใส่ใจอะไรเงี้ยประมาณนี้หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดนึงแต่ว่าเรื่องความเป๊ะอย่างอื่นอะแอบจิ้มคนนี้นะเพราะว่าถ้าเรื่องอายไลเนอร์เนี่ยต้องให้คนนี้
ยังไงคะน้องน้ำเหนือ
ไม่งั้นไม่ออกไม่เห็นเขาแน่นอน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าความเป๊ะคือสิ่งที่ทำให้เราสวยค่ะ
ท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้น้องน้ำเหนือนะคะเป็นตัวแทนเพื่อนๆฝากผลงานนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Miss Earth Thailand 2025 หน่อยนะคะเชิญเลยค่ะ
ยังไงแล้วนะคะ ฝากพวกเราเหล่าสาว Miss Earth ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ทั้ง 1 ปีเลยค่ะ ไม่ว่าจะดูแลเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องลม เรื่องไฟ แล้วก็มีครบเลยค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์น้ำเหนือด้วยนะคะ จะไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ค่ะ เวที Miss Earth International ค่ะ เดือนหน้านี้แล้ว ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
วันนี้พี่โอเปียนะคะในนามของรายการช่อง Workpoint เนาะตีสนิทติดเปียนะคะส่งกำลังใจและขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมรายการนี้นะคะ กับช่วงนี้เลย ตีสนิทติดเปีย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  Miss Earth Thailand 2025 ค่ะ บ๊ายบาย ตีสนิทติดเปียเปียเปีย